มดดำพูดถึงแจ็คแฟนฉันแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาติดตามหนุ่มแจ็คแฟนฉันที่หลายคนเองเนี่ยคงจะเห็นดีว่า เจ้าตัวอยู่ในวงการบันเทิงมานานและก็มาเริ่มมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากนั้นเองหนุ่มแจ็คเขาก็ตั้งหน้าตั้งตานะคะในการที่จะทำช่องในการเป็นยูทูบเบอร์ค่ะยูทูบเบอร์ของเขาเองก็ได้รับความสนใจไม่น้อยเลย กับล่าสุดว่าเรียกว่าตอนนี้ Lucky in Game and in Love สุดๆค่ะ เพราะว่าไม่นานมานี้เขาได้เปิดตัวแฟนสาว เป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าอวดความหวานกันรัวๆค่ะ คนโสดอิจฉาหนักมาก ล่าสุดแจ็คพูดรายการแฉว่าจริงๆแฟนคนนี้คบมานานหลายปีแล้ว ให้มดดำเป็นอาจารย์เลย มดดำพูดต่อว่าไม่ใช่ก็ไปทำชั่วใส่เขาแล้วแหละ เขามีแฟนชั่วๆแบบมึงเนี่ยนะ แจ็คก็เผยว่าพี่มดดำเป็นคนโทรไปขอให้ ตอนแรกเขาจะไม่คบนะ เพราะมดดำพูดว่าถ้าไม่เปิดตัวเขาก็เลิก แล้วไปทำเรื่องชั่วๆ แจ็คยังกล่าวต่อว่าก็ไปทำเรื่องไม่ดีกับคนแถวนี้แหละ เอ่ยชื่อไม่ได้เลย ให้มดดำช่วยโทรไปง้ออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเปิดเอง เปิดตัวเองเป็นนิวแจ็ค เลยเปิดตัวและไม่ยุ่งกับใครเลย มดดำยังพูดต่อว่าถ้ามึงปล่อยเพลงออกมาอีกจะประณามมึงให้สุดเลยนะ ไม่ใช่เลิกกันไปแล้วก็ปล่อยเพลงหนึ่งมีภรรยาใหม่ ปล่อยเพลงหนึ่งยกมือไหว้ ขอร้องอย่าเหอะอย่าเป็นภาระวงการ หลักเลิกก็ปล่อยเพลง แจ็คลั่นไม่ปล่อยแล้ว คนนี้รักจริงแหละ เพราะแถวรัชดาพัฒนาการไม่ไปละ เรียกได้ว่างานนี้มดดำก็พูดถึงเรื่องราวความรักของแจ็คกลางรายการกันไปเลยละค่ะ